พูดใกล้ๆก็ได้ครับ
อะไร
คือ นุกนิกก็คิดว่า
ไม่มี โอ้ย
เอารองเท้าคู่ใหม่หรือเปล่า
เปล่า มันล้มเจ็บ
โอ้โหทำไมเสียงดังจัง
เฮ้ย
จุบุจุบุ
ยัง ไม่ได้พูดแล้วงานเนี่ย ก็ที่ดูคอนเสิร์ต ไม่ใช่ ไม่ใช่ก็คือ ก็จากที่
เดี๋ยวจะใช่ใช่ปะ
เดี๋ยวหนูก็โดนนะ
เดี๋ยวโดนบ้างนะเจ็บนะ ล้อเล่น ก็หลังจากที่อยู่กับทุกคนมาถึง9 วีคหนูเห็นพัฒนาการพี่ๆทุกคนคือเก่งกันหมดแล้วและยิ่งมาดูคอนเสิร์ตเมื่อวานที่พวกเรานั่งดูด้วยกันทั้ง7คนเนี่ย เฮ้ยแบบประทับใจอ่ะเราชอบมันดีมากๆค่ะคีปสิ่งที่ดีๆอย่างนี้ไว้นะคะพี่ๆแต่คือมันเหลืออีกแค่อาทิตย์เดียวเราก็ต้องออกไปเจอโลกข้างนอกแล้วอะซึ่งโลกข้างนอกมันอาจจะยากกว่านี้แต่คือขอให้ทุกคนมีความมั่นใจแบบนี้ทำให้ได้ดีแบบนี้เหมือนเดิมนะคะแล้วก็หนูรักพี่ๆทุกคนมาก อีกแค่อาทิตย์เดียวเราก็จะเจอกันแล้ว เจ็บ
แต่มันยังเดินดีกว่าหนู
อะมองก็ได้ เจ็บป่ะเจ็บ
พอใจหรือยังพอใจหรือยัง พอใจหรือยัง
ไม่จริงๆแล้วนุกนิกมองคุณโกบ
เฮ้ยโมโหเกิดไหมอ่ะ
เดี๋ยว
เจ๊กับเฮียอย่าทะเลาะกันเลย
เกิน
ออกแล้วกันเยอะๆนะ
เขาทะเลาะกันเรื่องหูแล้วครับ
ไม่ได้แล้วเดี๋ยวโดนเตะ
คนต่อไปนะครับขอเชิญน้องมิว